สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาหอมดวง รหัสนิสิต 67011010123 ตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิสว่างเมธาธรรมสถานค่ะ
มูลนิธิสว่างเมธาธรรมอุดรนะคะ ก่อตั้งขึ้นราวปีพุทธศักราช 2507 โดยกลุ่มคนไทยเชื้อสายจีน และผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดอุดรธานี จุดประสงค์ดั้งเดิมคือช่วยเหลือผู้ยากไร้ เก็บศพไร้ญาติ กู้ภัย กู้ชีพ และงานเมตตาธรรม ตามรอยมูลนิธิการกุศลจีนในกรุงเทพ เช่น ปอเต็กตึงนะคะ มูลนิธิได้สร้างศาลเจ้า สถานที่ประกอบพิธีกรรม และพื้นที่สำหรับงานกุศล ปัจจุบันมีอายุราวๆ 50 ปีค่ะ ไหว้ที่หนึ่งนะคะ คือไหว้ฟ้าดินค่ะ มีรากฐานมาจากความเชื่อแบบจีนโบราณและคติเต๋า ซึ่งเชื่อว่าฟ้าดินนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่คุ้มครองโลกและมนุษย์ พูดง่ายๆก็คือฟ้าดินเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อไหว้ฟ้าดินแล้วจึงค่อยไหว้เทพเจ้า บรรพบุรุษ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆค่ะ จุดไหว้ที่สองนะคะ จะเป็นการไหว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ จุดไหว้ที่สามนะคะ ป่วยเซียนโจวซือ การไหว้ป่วยเซียน เปรียบเสมือนการไหว้ครู ท่านป่วยเซียนเป็นเซียนผู้บรรลุธรรมในลัทธิเต๋า มีทั้งชายหญิงคนแก่หนุ่ม จุดไหว้ที่สี่ไหว้พระแม่กวนอิม เพราะถือเป็นองค์สำคัญฝ่ายพุทธมหายานที่ช่วยเหลือมนุษย์ โดยตรงหลังจากไหว้สิ่งสูงสุดนั่นคือฟ้าพุทธเซียนแล้ว จึงเข้าสู่การขอความเมตตาจากพระโพธิสัตว์ จุดไหว้ที่ห้าไต่ฮงกง ผู้เป็นบรรพบุรุษทางจิตวิญญาณของมูลนิธิ และเป็นแบบอย่างแห่งเมตตากรุณา จุดไหว้ที่ 6 นะคะ พระสังกัจจายะ เป็นองค์ที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ เน้นเรื่องความสุข ความสมบูรณ์ เพราะท่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข โชคลาภ และลูกหลานมากมาย จึงวางไว้ในลำดับหลังจากเทพบูชาโพธิสัตว์ชั้นสูงแล้ว เพื่อเชื่อมโยงมาสู่พรสำหรับชีวิตมนุษย์โดยตรงค่ะ พระสังกัจจายะ เป็นองค์ที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ เน้นเรื่องความสุข ความสมบูรณ์ เพราะท่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข ความสมบูรณ์ โชคลาภ และลูกหลานมากมาย จึงวางไว้ในลำดับหลังจากบูชาเทพโพธิสัตว์ชั้นสูงแล้ว เพื่อเชื่อมโยงมาสู่พรสำหรับชีวิตมนุษย์โดยตรง สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาทำการเสี่ยงเซียมซีค่ะ การเสี่ยงเซียมซีมีความเชื่อว่าคือการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอแนวทางชีวิต และปลุกความมั่นใจหรือสติในการดำเนินชีวิต มากกว่าจะเชื่อเพียงโชคชะตาล้วนๆ อันนี้หล่นสองอันไม่เป็นไรค่ะ เสี่ยงใหม่นะคะ สุดท้ายมันก็หล่นสองอันเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นเราจบปึ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ